ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์ในช่วงของย่อโลกเศรษฐกิจด้วยนะครับมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทาง
ค่ะ
โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์มีการเปิดให้ประชาชนจองสิทธิ์วัคซีนผ่านระบบของทางเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นโครงการสำคัญเลยนะคะในการช่วยกระจายโอกาสในการเข้าถึงการลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะล่าสุดนะคะทางสาธารณสุขที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะร่วมกันกับทางโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะก็เปิดให้ประชาชนค่ะสามารถไปลงทะเบียนจองสิทธิ์ในการรับการฉีดวัคซีนได้นะคะก็ผ่านระบบที่เรียกว่าหมอประจวบพร้อมค่ะไปลงทะเบียนได้นะคะในเซเว่นอีเลฟเว่นสิบสาขาด้วยกันที่อำเภอเมืองค่ะซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือผู้ที่ไม่สามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ค่ะไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาประจวบซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายแพทย์พงษ์พจน์ธีรานันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนายแพทย์จุมพลฟูเจริญรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดบริการให้ประชาชนลงทะเบียนจองสิทธิ์รับวัคซีนผ่านระบบหมอประจวบพร้อมโดยมีนายสุภฤกษ์ปักเขตานังผู้จัดการทั่วไปบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนพร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นร่วมงานนายแพทย์พงษ์พจน์ธีรานันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเริ่มดีขึ้นเนื่องจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เปิดบริการให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนถือเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เขตอำเภอเมืองประจวบเข้าถึงวัคซีนให้กับประชาชนมากขึ้นเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ซี พี All โดย เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยก็ช่วยเราในเรื่องการฉีดวัคซีน ลงทะเบียนในหมอประจวบพร้อม ซึ่งทำให้เราสามารถขยายบริการในผู้ที่ไม่เข้าถึงบริการได้เยอะขึ้น ตอนนี้ขนาดเราฉีดได้ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งจังหวัดนะครับ ภาพรวมเนี่ยเราคิดว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น แต่ต้องประกอบกับชาวบ้านต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองมีระยะห่างมีการใส่หน้ากากมีการล้างมืออะไรพวกนี้นะครับ
นายสุภฤกษ์ปักเขตานังกล่าวว่าวันนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดให้บริการลงทะเบียนหมอประจวบพร้อมจำนวน สิบ สาขาในพื้นที่อำเภอเมืองประกอบไปด้วยสาขาประจวบซิตี้ถนนสุขใจ ห้าแยกสะโยคีอำเภอเมืองประจวบ สี่แยกอำเภอเมืองประจวบชุมชนบ้านค่ายชุมชนนารองถนนสุขจิตปตทเกาะหลักและชุมชนบางนางรมซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกวันโดยทางร้านได้มีการเตรียมพร้อมทั้งพนักงานอุปกรณ์ตลอดจนสถานที่ไว้ล่วงหน้าโดยเฉพาะในกรณีที่มีผู้เข้ามาที่ร้านเป็นจำนวนมากซึ่งจะต้องคำนึงถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยให้ผู้มาลงทะเบียนและผู้ที่มาใช้บริการตามปกติต้องสวมหน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่มีเตรียมไว้และมีการทำความสะอาดร้านตามระยะเวลาที่กำหนด
ดีใจแล้วก็ ภูมิใจที่ว่าโรงพยาบาลประจวบมีนโยบายให้ลงทะเบียนจองคิวได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สะดวกสบายค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนายแพทย์พงพจน์นะครับให้ทาง ซี พี โอ เราได้มีส่วนร่วมในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนได้ง่ายนะครับโดยในพื้นที่อำเภอเมืองประจวบเนี่ยก็มีเปิดให้บริการสิบสาขาที่ให้ลูกค้าสามารถมาลงทะเบียนนะครับที่หมอประจวบพร้อมแอปพลิเคชันนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น โดยต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงและโทรศัพท์มือถือรุ่นใดก็ได้ที่สามารถติดต่อได้แจ้งให้พนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วยดำเนินการตามขั้นตอนผ่านระบบได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวัน